ช่อง Dog and Cat Channel เหมือนเดิมนะครับกับเกม Dragon Mania Legends อภินิหารตำนานมังกรสุดขั้วโลก มากับเกมเดิม ที่ไม่มีเปลี่ยนนะคะทุกคน แต่เกมนี้มังกรน่ารักมาก มาดูกันเลย โอเคเข้าเรื่องกันเลย นี่ เข้าสักทีเข้าสักทีเข้าสักที โอเคเข้าแล้วทุกคน ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเลย เดี๋ยว แปะพี่ส้ม พี่ส้มของเราอันดับหนึ่งแล้วมังกรที่เก่งที่สุดคือพี่ส้ม นี่พี่ส้ม นี่ พี่ส้มเก่งที่สุดไปแล้ว แปะ ปิ้ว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  นี่ตรงนี้โล่งโจ้งอ่ะทุกคน ใช้เงินเป็นล้าน เอ้ยอันนี้มีแล้ว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่ครับทุกคนอันนี้เด็กๆของลูกเห็นไหมเหมือนกันเลยผิวหนัง เนี่ยอันนี้ผิวหนังเหมือนงูเลยทุกคน นี่ก็เหมือนกันผิวหนังเหมือนกันอันนี้คือพ่อแม่ของเขา อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สองตัวนี้ ก็จะอัปเกรดถ้ำให้มันสวยๆ อันนี้ถ้ำเลเวลสอง นี่ถ้ำเลเวลสามจะอัปเกรด น้องจะได้มีกำแพงแล้วมีใบไม้ตรงนี้เห็นไหมทุกคนมีดอกไม้ด้วย ดอกไม้กำแพง อย่างนี้ เพิ่มขึ้นมา หุ้ยเพื่อนส่งอะไรมาให้เนี่ย อ๋อชิ้นส่วนมังกร แคนต้องเลเวลสามสิบนะทุกคนอันนี้ยังไม่ได้ทำเลย เนี่ยยังไม่ได้ทำในพื้นที่โล่งรอแป๊บเดี๋ยวจะทำ ฟักไข่กันดีกว่าทุกคนจะได้ตัวอะไร โอ้ปลาไหลไฟฟ้าอีกแล้ว หวังว่าจะได้พวกเนี้ยน้ำพุร้อนได้ปลาไหลไฟฟ้า อื้อทำไมมันเป็นอย่างงี้ มังกรซิสล่า สงสัยน่าจะไม่สมหวังที่อยากได้ เอาอะไรดีอ่ะน้ำสายฟ้า น้ำสายฟ้า กับพี่ส้ม โหเยอะเลยแต่จะได้พวกนี้หรือเปล่า อยากเสือ กับกล้วย เนี่ยพวก มรกตอันนี้อันนี้เสืออันนี้น้ำพุร้อนอันนี้ ดินเหนียว และ อู้ยี่สิบชั่วโมง ยี่สิบชั่วโมงไม่ดินเหนียวก็ ไม่ดินไอ้พวกแกที่ผมไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสายฟ้าเนี่ย ไม่ตัวนี้ ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ ไม่ก็ตัวนี้หรือตัวนี้ดี มังกรกล้วยหรือตัวนี้ดี หรือจะเป็นตัวนี้นะ เราไม่รู้นะยี่สิบชั่วโมงเลยนะเนี่ย พวกนี้แหละเนี่ยเนี่ย พวกนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ทั้งเสือมรกตกล้วยทับทิมดินเหนียวน้ำพุร้อนเนี่ยใช่เลย พวกนี้แน่เพราะว่ารหัสเป่าผมเคยเล่นนะ เพราะว่ามันโคตรนานยี่สิบชั่วโมง ไม่ตัว ตัวธรรมดา เดี๋ยวขอดูโฆษณาแป๊บนะต้องการอย่างเดียวแป๊บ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 ธาตุไฟไม่เอา ธาตุไฟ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  ธาตุไฟธาตุไฟเยี่ยม ขาดอีกแค่อันเดียวนี้ ไอ้มัน มันขาดอีกแค่มันอันเดียว ไม่งั้นพี่ส้มก็จะเป็นอันดับหนึ่งแห่งความเก่งเลย พี่ส้มเก่งมาก แต่ก็ยังสู้พวกนี้ไม่ได้สักที ถ้าเก่งแล้วต้องมาอยู่อันดับหนึ่งนะ เราต้องสู้มันให้ได้พี่ส้มเอามันให้อยู่โอ้โห ให้ดูพี่ส้มตีซะก่อน มันดำบอกเลย แรงจะตายมันดง ที่นี่คือ ดงแห่งเมืองจีนนะทุกคนเนี่ยอันนี้คือมังกรผี เนี่ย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 อันนี้คือไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรที่มันมีผีกองกอยโดดยิงยิงยิงอย่างที่จีนอ่ะ โอ้คงเอาชนะ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญนี่เพื่อนผมนะเนี่ยยังถึงด่านนี้อยู่เลยไม่รู้คนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตั้งชื่อเหมือนคนอังกฤษอะ แต่ไม่แน่ใจว่าคนไทยหรืออะไร อู้ต้นปาล์ม มังกรต้นปาล์มแต่มังกรกล้วย ตายไปซะเถอะ ได้ quest quest กิจกรรมประจำวันรับรับ แล้วมาขุดกันต่อทุกคน กดมั่วก็เจอเอง แปะ อู้เจอของดีนะเนี่ย เจอของดีๆหน่อยหมดแล้ว มังกรส้วมตันมังกรส้วมตัน เมื่อกี้ได้อะไรมามั่งวันนั้นน่ะ เมื่อกี้ได้อะไรมามั่งน่ะ ทุกคน มังกรส้มสุดชัยชนะ เออใช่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  ใช้ตัวนี้อันนี้ใช้อันนั้นอันนู้นใช้อันนี้จิ้มนู่นจิ้มนี่ไปนั่น ฮ่าทำไมเพิ่งได้สองอันเองเนี่ยอยากไอ้นี่แล้วอยากไอ้นี่แล้วง่าย สู้นี้ยังไม่ได้เลยทุกคนมันยากมากอ่ะดูดิ คืออันนี้ได้ อยากได้มังกรลูกโป่งอ่ะ แปะ ทำไมพี่ส้มอยู่อันสองเลย พลาดไปก็ดีแล้ว แปะ พลาดไปก็ดีแล้ว เออ พลาดถูก เมื่อกี้ใช้ไฟแก่ใครฮะ แปะ แกะ ใช้ไฟอย่างเดียวอ่ะ ไม่โดนหรอก ท้าทายก็ท้าทายมาโดนหกร้อยกลับไป อ้าว โจมตีเบาลงเลย กาเดียงมาตีพี่ส้มฉัน ไม่งั้นเพื่อนแกตาย กล้าดีไงมาตีพี่ส้มฉัน พี่ส้มอันดับหนึ่งเลยนะ ให้พี่ส้มจัดการ พี่ส้มจัดการมันหน่อยเอา เอาเลยพี่ส้ม ให้มันมอดไหม้เป็นใบไม้มอดไหม้ กลับกลายมาเป็นเด็กน้อย ของไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ยถ้าเล่นอีกตาเดียวมันก็จะเพิ่ม โอ้ใช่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  ถ้าเราเล่นอีกตาเดียวมันก็จะเพิ่มเอาเพิ่มเยอะๆหน่อยเพิ่มสี่ โอ้ยเนี่ยมังกรเนี้ยมังกรนกยูง น่าอยากได้แต่แม่แม่แม่ ไม่เก่งเท่าไหร่แค่สวยมากกว่า เฮ้ยอีกนิดเดียวจะลึกต่อไปแล้ว เราจะลึกลมกันแล้วนะ เราใกล้ลึกลมกันแล้ว แปะ พี่ส้มจัดมาหน่อยดิมันยังไม่ตายว่ะ พี่ส้มเป็นตัวปิดชีพทุกอย่าง ลึกลม รับมังกรตัวเด็ด อุ้ยมังกรลิง มันเหมือนสิงโตมากกว่าเกมอะ ดูเกมทำอะ ทุกคนมันเป็นสิงโตมันเป็นสิงมันเหมือนเสือเสือดาวผสมสิงโตอะ มันเป็นไอตัวหนึ่งอะในที่มันเป็นเสือดาวตัวเมียผสมเสือเสือ สิงโตตัวผู้มันลิงตรงไหนเนี่ยมังกรลิง มันเหมือนไอเนี่ย เขาเรียกว่ามันเท่มาก เอ๊ะไข่ดุกดิกได้ด้วย เมื่อไหร่ไอ้นี่จะเสร็จเดี๋ยวผมตัด เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ไอ้มินีเสร็จเลยนะผมจะ เรียกอะไรผมจะดูโฆษณาข้ามเวลาตัดไป ทุกคนตอนนี้ก็ล่อมาครึ่งทางแล้วนะหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ อ๋ออาหารมันแพงอยากให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ้าวแล้วพวกแกขุดเจอเพชรใช่ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปเป๊ะตัดเป๊ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน สลายไฟฟ้าโอ้มีเยอะและฟักได้เป็นสิบสิบตัวต่อไปฮะมังกร ผมจะเรียกว่ามังกรเสือ สิงโตจากมา นี่โอ้โหยี่สิบสามชั่วโมงพูดไงคือยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณไข่มันสวยมากอุ้ยตอนเด็กๆโคตรน่ารักอ่ะ เนี่ยคนเห็นไหมตอนเด็กๆโคตรน่ารักเลย เราไปเอาไอ้นั่นมาให้พี่ส้มดีกว่า นี่นี่นี่เอาอันนี้ให้พี่ส้มอ่ะแต่อันนี้ยังก็ยังไม่ผ่านสักที ไม่รู้เพราะอะไร เล่นมาเป็นสิบสิบตายไม่เคยผ่านเลยพี่ส้มจัดมันหน่อยมันไม่ผ่านว่ะ ไอตัวข้างบนชอบตายทุกทีเลย โอ้ย เล่นตัวข้างบนจะเล่นพี่ส้มอีกแล้ว เอามันเอาลูกหินพี่ส้มทำไงดี พี่ส้มบอกว่าเอานาวานกันเลย มังกรนาวาน โจมตีนาวานเพราะนาวานเปราะบาง ไม่ทำอะไรพี่ส้มฉัน ตายเพื่อเถอะไม่เป็นไรแหละ ฮะ เอาใหญ่เอาใหญ่ได้ทีเอาใหญ่ แน่จะทำพี่ส้มฉันเฉย ติดเมคามืดดำก็ยังดี เอา เอาใหญ่วะ โจมตีตุ้ม ไม่มาเข้ามั่งแล้ววะ โจมตีตัวนู้นมาตัวนี้เอานี่ไปกินเออ เข้าไม่เข้าเจอนี่ไปหน่อย รั่ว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  แตก เหลืออีกหนึ่งอันให้พี่ส้ม อู้อันง่ายๆ โจมตีไฟแค่แป๊บเดียวพี่ส้มจัดเลยเอาให้หมดเอาให้เกลี้ยง ไม่เกลี้ยงหรอก เห็นไหม คนที่ไม่เน็ตสุด ตรงนี้หลบหลีกเลย พลังเพื่อนซีแกน้ำร้อนน้ำเดือดเจ้าต้องโดนน้ำเย็นไป แปะ แค่นี้เอง ง่ายๆ พี่ส้มได้เวลาอัพธาตุหินอัพจนเงินจะไม่เหลืออยู่แล้ว พี่ส้มนี่อัพจะเป็นสี่หมดแล้วนะ ทุกคนคลิปก็มีแค่นี้แล้วครับ อี พี หน้าผมจะว่าจะมาทำเออไอ ที่สวยๆกันตรงนี้นะเนี่ยเนี่ย เนี่ย ว่าจะมาทำไว้ ก็แล้วก็จะล้างไอ้พวกนี้ด้วย เนี่ยไอ้พวกนี้ใช้เงินเยอะมากวิธีล้าง มีแสนหกเลยว่าจะเก็บซื้อเกาะนี่สักหน่อยจะได้ไหมเนี่ย เราต้องล้างมันก่อน เอ๊ะ หกหมื่น แสนหก สี่หมื่นทำอะไรได้วะเนี่ย หมื่นห้า หมื่นห้า หมื่นห้าพอดีทุกคนเงินหมด บ๊ายบายแค่นี้แหละ ย่าเจ้ามังกรส้ม เจ้าอยู่นี่